สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำขนมบ้าบิ่นกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เราใช้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เป็นมะพร้าวทึนทึกค่ะ ใช้250กรัมค่ะ หัวกะทิ100มล.ค่ะ น้ำมะพร้าวค่ะ น้ำใบเตยค่ะ อันนี้เป็นน้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ น้ำตาลมะพร้าว150กรัมค่ะ มันม่วงบดให้ละเอียดนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แป้งข้าวเหนียว60กรัมค่ะ แป้งมัน60กรัมค่ะ เกลือป่น1/2ช้อนชาค่ะ นำมะพร้าวทึนทึก เกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยแป้งมันค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ตามด้วยหัวกะทิค่ะ ตามด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ ส่วนน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ เราก็จะใส่ประมาณนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเหลวไปนะคะ ถ้าเหลวไปนะคะ สามารถเพิ่มแป้งได้นะคะ นวดให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ ต่อไปเราก็มาแบ่งแป้งให้ได้3ส่วนค่ะ เราก็จะแบ่งมานะคะ อันนี้เราก็จะใส่น้ำใบเตยลงไปสักนิดหน่อยนะคะ เพิ่มสีนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ส่วนถ้วยนี้นะคะ เราจะใส่เป็นมันม่วงนะคะ ใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใครจะเปลี่ยนเป็นเผือกก็ได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ประมาณ30นาทีนะคะ เปิดไฟเบาสุดนะคะ พอกระทะเราเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะตักขนมลงไปเลยค่ะ ประมาณสัก1ช้อนนะคะ ก็ เกลี่ยๆหน่อยนะคะ เราก็รอให้สุกเป็นด้านๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็มากลับด้านค่ะ อันนี้ก็สุกด้านหนึ่งแล้วนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็กลับด้านค่ะ อันนี้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กตามชอบเลยนะคะ ที่บ้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ชอบชิ้นใหญ่ๆค่ะ ส่วนความหวานนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับตามชอบได้เลยนะคะ พอขนมเราสุกทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ทำสีต่อไปค่ะ ส่วนกระทะนะคะ เราก็เคลียร์ให้เรียบร้อยค่ะ ขนมบ้าบิ่นของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ